ยุคนี้สมัยนี้มัน คือ ยุคนี้สมัยนี้ก็คือผู้คนก็จะบอกว่า ผู้ที่มีวิบาก เลวร้ายในระดับหนึ่งนะถึงได้มาเกิดในยุคนี้นะ มีวิบากเลวร้ายในระดับหนึ่งยุคต่อไปก็มีวิบากเลวร้ายอีกระดับหนึ่งที่มันมีจำนวนที่ น่ากลัวมากยิ่งขึ้น แต่ยุคสมัยก่อนก็มีวิบากอีกแบบหนึ่งที่อยู่ในยุคที่เขาเรียกว่าความเจริญรุ่งเรืองใน ที่มีพระธรรมกำลังเฟื่องฟูเขาก็มีวิบากอีกแบบหนึ่งที่มีวิบากน้อย แต่มายุคนี้ก็วิบากหนักมากยิ่งขึ้นยุคพวกเราเนี่ยแล้วต่อไปก็วิบากหนักมากยิ่งขึ้น จนนั่นแหละก็คือมันเสื่อมไปเรื่อยก็จนวิบากหนักจนเกิดมาในยุคที่แบบว่า ไม่รู้ว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องก็คือเหมือนเลยเหมือนกันเลยเหมือน จะมีพฤติกรรมเหมือนเป็ดไก่หมาแมวเลยไม่เลือกพี่เลือกน้องไม่เลือกพ่อเลือกแม่ มันจะเป็นนั่นก็คือยุคขนาดนั้นก็คือคิดดูวิบากทำกรรมกันยังไงถึงจะเป็นยุคนั้นน่ะที่มีผู้คนก็คือไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษแล้วก็ แบบเสพสมกันโดยที่ไม่เลือกพี่เลือกน้องคือไม่รู้จักเลยว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องควรละเว้นอะไรอย่างเงี้ย ขนาดยุคนี้มันก็ยังมีเรื่องประเภทนี้ใช่ไหมล่ะคือคิดดูสิผู้ที่มาเกิดในยุคแบบนี้ คิดดูวิบากมัน คือมันจะคือทำยังไงอ่ะมันจะขนาดไหนอ่ะถ้าหากว่า ยุคนั้นที่มีแต่ ประเภทอย่างเงี้ยคือยุคที่ไม่มีการแยกแยะว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องอ่ะ นั่นแหละคือมันจะหนักไปเรื่อยๆ คือเรื่องของวิบากเนี่ย มันจึงเป็นอะไรที่ คาดเดาไม่ได้เลย แล้วก็แต่ละผู้คนนะ มันก็มีวิบากที่ นะ ที่ต่างกันออกไป ผู้ถึงฝั่งของนิพพาน มันจึงมีน้อยไง ผู้ถึงฝั่งของนิพพานมีน้อยแต่ผู้ที่จะ ถึงนิพพานอีกก็น้อยลงไปอีกผู้ถึงฝั่งกับ ถึงฝั่งกับถึงนิพพานเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ถึงฝั่งมันก็เป็นผู้เบื้องต้นนะทีนี้ก็คือผู้ สบายใจเฉิบเนี่ยคือก็ยิ่งน้อยไปอีก แล้วทีนี้ก็คือผู้ที่โอ้โหไม่รู้อะไรเลยแต่ว่าก็เฮ้เฮ้เฮ้คิดว่าตนเองเก่งแล้วก็ แย่ง ชิงรักหักสวาทกันทั่วบ้านทั่วเมือง ชิงดีชิงเด่นกัน ในทุกอย่างนี่คิดดูมัน คือมากขนาดไหน เนี่ย คือหยิบมือเดียวไม่ถึงหยิบมือเดียว คนที่ ถึงธรรมน่ะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ นั่นมันน่าจะ 0.00 0.00 อาจจะ หนึ่งอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าเปรียบประชากรทั่วโลกนะ ก็คิดดูก็คือ ก็นั่นแหละก็คือขึ้นอยู่กับวิบากกรรมนั่นแหละ วิบากของกรรมของแต่ละบุคคล <coughs> เห็นไหมบางคนก็โอ้โหเกิดมาชาตินี้นะ รวยล้นฟ้านะ รวยล้นฟ้าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะ รวยล้นฟ้าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไทยมีลาภยศชื่อเสียงสรรเสริญสุข ก็คือแบบ นะอย่างพวกต่างประเทศ แบบมี เงินเยอะๆนะรถแพงๆอาหารหรูๆ มี ผู้หญิง สวยๆ คือแบบหลายคนเนี่ยแบบฮาเลมเนี่ย คิดดูสิก็คือมีสมบูรณ์ขนาดนั้นน่ะ <coughs> มันยังขาดนะคือมันยังขาดแล้วก็ห่างชั้น กับการที่ว่า มาถูกทางธรรมนะ แล้วในประเทศไทยอีกล่ะที่กำลังแย่งชิงอะไรต่างๆเนี่ย คือที่กำลังอยู่ในระบบ ของการ คดโกงที่ยุติธรรมการคดโกงที่ยุติธรรมการคดโกงที่ถูกต้อง <laughs> มันมีทุกหน่วยงานนะ มันมีกันทุกหน่วยงานแล้วก็มีในนักบวชมีทั้งหมดเลย นี่คือการคดโกงที่ยุติธรรมการคดโกงที่ถูกต้อง แล้วผู้ที่จะมาในทางที่ถูกมันก็ยิ่งยากใจ มีเงินมีลาภยศชื่อเสียงก็หลงอยู่ตรงนั้นนะคือว่าตนเองดีแล้วที่จะพอใจหันหน้ามาทางนี้ โอ้ ไม่ต้องหวังเลยนะ ยิ่งน้อย เพราะ มันคือเสพสุขไง บางคนก็เนี่ย ก็มันก็ทำเรื่องราวขึ้นมาก็ เงินใครว่าซื้อเงินซื้อความสุขไม่ได้เห็นไหมล่ะ มันก็มีความเชื่อว่าเงินน่ะซื้อความสุขได้ นั่นนี่คือความเชื่อที่มัน ลบล้างให้กันไม่ได้ ความเชื่อผิดๆเนี่ย มันลบล้างให้กันไม่ได้ <laughs> คิดดูสิ แล้วเมื่อไหร่ เขาจะ ลบล้างความเชื่อผิดๆของเขาได้ ในเมื่อเขายังยินดีกับความเชื่อที่ผิดๆของเขาอยู่นี้ มันจึงไม่มีทางที่เขาจะลบล้างความผิด ลบล้างความเชื่อผิดๆของเขา ที่เขาชอบได้ เขาไม่สามารถลบล้างความ เชื่อ แบบผิดๆที่เขาชอบได้ คิดดูสิ ทีนี้ก็คือในส่วนผู้ที่มาในทางเนี้ยมาในทางประพฤติปฏิบัติโอ้โหก็ เห็นไหม คือก็ยังวุ่นวายกันอยู่เยอะแยะเนี่ยก็ยังถกเถียงกันมัวแต่ถกเถียงอยู่เห็นไหม มัวแต่ถกเถียงกันอยู่ยังไม่ยอมรู้เนื้อรู้ตัวก็คือไม่ยอมรู้กายรู้ใจตนเองเลยเนี่ยเห็นไหมมันก็ มันจะถูกได้ไงอ่ะคือขนาด ที่บอกว่าพากันมาปฏิบัติพากันหันหน้ามาทางศาสนา ก็ยังพากันเถียงกันอยู่ เถียงกันเรื่องศีลสมาธิปัญญา เถียงกันเรื่องความ พูดผิด พูดผิดพูดถูก ผิดจากนั่นผิดจากนี่คนนั้นว่าอย่างนั้นคนนี้ว่าอย่างนี้ ก็ยังติดอยู่ตรงนี้ ไม่ยอมพาตนเอง ไม่ยอมดูตนเองแล้วก็ไม่พาตนเองให้ออกจากตรงนั้นก็เนี่ย ก็ละคนปนเปกันอยู่ที่ทีนี้ผู้ที่ เห็นโทษภัยแล้วก็เบียดเสียด คลอดหรือว่ารอดและเล็ดลอดออกมาได้ก็โอ้ก็น้อย น้อยออกจากวงทะเลาะกันการตอบโต้กัน ง่ายๆออกจากวงของการสนทนา ปัญหาธรรมหรือว่า ออกจากวงสนทนาถามตอบปัญหาธรรมนี้ เนี่ยนี่คือ <coughs> มันมีน้อย ที่จะ พ้นจาก ความหลง ในภาษา หลงในปรุงแต่ง หลงในสังขารธรรม ที่เป็นคำปรุงแต่งธรรม เป็นคำปรุงแต่งภาษาธรรม โอ้นี่คือคนเชื่อ มากเลยนะว่าโอ้เนี่ยพูดถูกเห็นไหม มันพูดถูกยังไงก็ไม่รู้ นี่พูดผิดมันพูดผิดยังไงก็ไม่รู้ ทั้งพูดผิดทั้งพูดถูกมันก็ถูกทั้งสองพูด นะ พูดผิดมันก็พูดถูกพูดถูกมันก็พูดถูก นำซ้ำพูดถูกมันก็ผิดพูดผิดมันก็ผิด แต่จะว่าเลยนะเพราะว่าแก่นธรรมนะมันปรุงแต่งไม่ได้ ถึงจะบอกว่าพูดถูกมันก็ยังผิดอยู่เพราะมันเป็นสังขารธรรม ถึงจะบอกว่าพูดผิดอันนั้นสิมันก็ ยิ่งผิดใหญ่ เพราะมันเป็นสังขารธรรม มันเนี่ยก็คือ ความเชื่อ ต่างๆความเชื่อหรือว่าความยึดต่างๆมันต้อง ผ่านเองต้องผ่านด่านเองเนี่ย ทุกคนต้องผ่านด่านเองพระพุทธเจ้า ก็ไม่อาจช่วยให้ใครผ่านด่านอะไรอะไรต่างๆนี่คือไม่สามารถช่วยให้ใครผ่านด่านของกิเลสได้ ท่านก็ไม่สามารถช่วยพระเทวทัต ผ่านด่านของกิเลสได้ ไม่สามารถช่วยได้เลย จะบอกว่า พระองค์ช่วยใครก็ไม่ได้ก็ได้ มีแต่พระองค์ชี้บอกทางพระองค์ก็มีแต่ช่วยพระองค์ก็ได้แต่ช่วยพระองค์ ที่เหลือก็มีแต่พระองค์พระพุทธเจ้าท่านชี้บอกทาง ชี้บอกทางหรือว่าบอกแนะนำบอกกล่าว แล้วก็ ปัญญานั่นแหละ ปัญญาพวกนั้นแหละทำให้มันงอกงามเองแล้วก็ ใช้ปัญญานั่นแหละพาตนเองให้มัน ไปถึงฝั่งถึงมรรคถึงผลได้ แล้วนับภาษาอะไรผู้ที่สวดอ้อนวอนอยู่ มีมากใช่ไหมมีทั้งดารา นักร้องก็ออกมา ชื่นชมแล้วก็ทำหนังสือ ออกแจกว่าสวดบทนี้ และจะสำเร็จอย่างนี้ ถ้าคนเชื่อแล้วก็สติแตกฟั่นเฟือเชื่อตามก็ซื้อมาสวด โอ้ยตายแล้วคิดเอาอะไรคิดไม่รู้ มันคนละเรื่องกันเขาทำมายังไง เขาทำมายังไงทุกคนกว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันผ่านความผิดพลาดมามากเท่าไหร่ พอเอาความสำเร็จมาแชร์ประสบการณ์ เอาความสำเร็จมาแชร์ออกมา คนที่อยากจะร่ำจะรวยนี่ก็สติแตกตามกัน ก็มันเหมือนกับว่า เขาพูดมาแล้วทำปุ๊บมันก็รวยเหมือนเขาปั๊บเนี่ยคือผู้คนมันต้องการอย่างนั้น อยากจะรวยทางลัด อยากจะสำเร็จทางลัด มันมี นั่นแหละคือ ไอ้ความมุ่งมั่นนี่แหละสำคัญ ความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นของแต่ละบุคคลของทั้งชายทั้งหญิงนั่นแหละคือความมุ่งมั่นมันสำคัญที่สุดกำลังจิตกำลังใจนั่นแหละ ความมุ่งมั่นมันคือกำลังจิตกำลังใจ มุ่งมั่นแล้วก็ศรัทธาด้วยศรัทธาเชื่อใน หลักธรรม ความเพียรอีก กำลังของความเพียร กำลังกายอีกเนี่ย กำลังกายก็คือว่าการไม่มีโรคเบียดเบียน สุขภาพยังแข็งแรงอยู่ ต้องรีบช่วงนี้ถ้าว่าเมื่อร่างกายมันอ่อน เปลี้ยเสียแรงเข้าไปหน่อยอ้าวยังไงทีนี้ ลำบากก็ปีก มันมีคนหนึ่งอ่ะคือ เมตตานี่แหละคือสงสารคนอื่นเขาก็ เอาโฉนด ไปจำนำจำนอง เงินด่วนเงินติดล้อ ไปบวชให้ คนที่ตนเองสงสารสุดท้ายก็ เป็นหนี้ คนที่บวชไปก็ ไม่ช่วยอะไรเลย ก็มีแต่ บวชไปแล้วก็อยากจะ คืออยากจะมีเงินอยากจะ มีตำแหน่งอยากเป็นเจ้าวาดเนี่ยคือมัน บวชให้คนผิด สุดท้ายก็ คือเพราะมันเป็นคือเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า ไปช่วยเหลือ คนผิด เขาก็ต้องเข็ดเอง เจอเคสนี้เข้า คือต้องรู้จัก วางใจเรื่องพวกนี้ เขาเรียกว่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นไปสงสารคนอื่นมากเกินไปเอ็นดูเขาเราค่ะ นั่นแหละเมตตา เมตตา เมตตาพาซวยเกิดเมตตาพาซวย เพราะว่าช่วยคนผิด แต่เพราะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านนั่นแหละ แล้วก็เป็นเรื่องกรรมด้วย กลายเป็นว่าเนี่ยทำกรรมมัน เรายุ่งน้อยมันก็ ปัญหาก็น้อยยุ่งมากก็ปัญหามาก ไม่ยุ่งมันก็ไม่มีปัญหา ทีนี้ก็บุคคลที่ มันก็ตามเหตุตามวาระก็คือก็บุคคลที่ควรยุ่งแล้วก็ยุ่งอยู่ต้องมีขอบเขตด้วย จะไปยุ่งทุกเรื่องก็ไม่ได้อีกเลย ก็คือเขาเรียกว่ายุ่งหรือว่าตักว่ากล่าวตักเตือน ในช่วงที่เวลาที่ทำได้ บางคนก็เนี่ยอย่างที่ เพื่อนๆเป็นว่า กล่าวตักเตือนเขาก็ไม่ยอมแล้วก็ กี่ครั้งมาแล้วเนี่ย ในเมื่อเขาอยากจะให้เราฟังเขาอย่างเดียวก็เขาปล่อยเขาไปนั่นเอง เขาตายเขาก็ไม่เราเอาเราไปด้วยเราตาย เราก็เอาเขาไป ด้วยไม่ได้ คือต่างฝ่ายต่างเกิดต่างฝ่ายต่างปฏิบัติต่างฝ่ายต่าง คือต่างตายอ่ะ นะมันไม่เกี่ยวกันนะ มันไม่เกี่ยวกันเราไปเกี่ยวกันตรงไหน ไปเกี่ยวกันตรงความคิด ไปเกี่ยวกันต่าง ไปเกี่ยวกันตรงความคิด คิดว่ามันเป็นอะไรกันก็อยู่ที่ความคิด ถ้าหากว่าเรามุ่งพ้นแล้วเนี่ยโอ้มันก็อิสระเลยนะก็คือ โดยความที่รู้จักกันน่ะ มันก็จะมีสถานะเหมือนเดิม คือรู้จักกันในสถานะไหนแต่ว่าใจนี่แหละใจที่มันอิสระเนี่ยมันจึงเป็น คือเป็นสิ่งเหนือชั้น ใจที่มันอิสระแล้วเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งเหนือชั้น สำคัญก็คือต้องเอาตรงนี้ แต่ถ้ายังไม่อิสระเนี่ยมันก็จะมีปัญหา ในการ พบเจอ พูดคุยอะไรไปต่างๆ